สวัสดีเ,เพื่อนชาวบ้านอาคมทุกท่านนะครับอยู่กับผมพี่เข้มเข้มมาริวัตรนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูดวงกันอีกเช่นเคยนะครับเพราะคลิปของเราเนี่ยก็จะชอบดูดวงนะก็จะดูดวงตลอดเลยทั้งชแน,นลเลยนะครับจริงๆพี่เข้มมีทําอย่างอื่นที่ไม่ใช่ดูดวงด้วยนะแต่ว่าก็จะแยกเป็นแค่แคตเอเป็นเป็นช่องๆไปนะครับชแน,นลให้คําปรึกษาความรักก็คืออู่ซ่อมความรักเพื่อนๆสามารถไปเสิร์ชหาอู่ซ่อมความรักได้นะมันจะมี YouTube อยู่ช่องหนึ่งพี่เข้มใช้ชื่อช่องนั้นแหละนะครับ แต่เดี๋ยววันนี้เรามาดูดวงกันดีกว่านะครับหัวข้อของเราเกี่ยวความรักเช่นกันนะเนี่ยเราเปิดหัวข้อมาเกี่ยวความรักแล้ววันนี้เรามาดูตัวตนของเราที่เกี่ยวข้องกับความรักนะครับทอปิกของเราวันนี้ก็คือตัวตนของคุณที่เปิดเส้นทางความรักคือเราจะมาดูกันนะครับถึงตัวตนของคุณนะครับด้านดีๆของคุณที่มันเปิดเส้นทางความรักที่มันมอบความรักหรือว่าสิ่งดีๆอื่นๆเนี่ยเข้ามา ข้างหน้านเพื่อนๆจะมีไพ่ทั้งหมด3ใบนะเป็นตัวแทนไพ่3กองให้เพื่อนๆได้เลือกนะครับใครยังเลือกไม่ได้เนี่ยกดพอสไว้ก่อนสาหรับคนที่เลือกได้แล้วนะตามประเภทม้าเอ้เ,มเคมจะตั้งชื่อกองให้นะครับกองที่1ของเรานะครับเป็นกองเรือกองที่2นะครับเป็นกองมา้าและกองที่สาของเราก็คือเป็นกองบิชอปนะครับ 1 2ห,หรือ3นะครับเมื่อเลือกแล้วก็กดทำสเต็มให้พี่เข้มเลยนะครับถ้าเกิดว่าพี่เข้มไม่ได้ทำทำสเต็มก็ฝากทำให้ด้วยจะขอบคุณมากครับโอเคสวัสดีชาวกองที่1น,นะครับกองที่1ของเรากับทอปิกที่ว่าตัวตนของคุณที่เปิดเส้นทางความรักคือนะครับกองของเพื่อนนะครับคือเอซับซอสนะครับ1ดาบนะเป็นกองเรือนะครับชาวกองเรือ หนึ่งดาบเป็นคนที่มั่นคงนะครับการตัดสินใจแบบแน่วแน่แน่วชัดเป็นคนตรงนะครับเป็นคนเฉนตรงเป็นคนชอบพูดตรงๆนะครับเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงด้วยแล้วก็หลายคนเนี่ยมีเกณฑ์ได้เดินทางนะอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไปแถวๆยุโรปอย่างเงี้ยเนาะอะเดี๋ยวมาดูมาดูเพื่อนๆกันนะครับชาวกองนี้ขอส่องตัวตนของคุณก่อนครับตัวตนของคุณด้านดีๆของคุณนะปิดเหลียงนะครับ สีไม้นะครับโอเคห้าเหรียญแล้วก็แฮงแมนด้านนี้เนี่ยเออ่ชีวิตวัยเด็กของเพื่อนๆเนี่ยมักจะเติบโตมาในครอบครัวนะหรือว่าเครือญาติมีฐานะเนาะแต่มันก็สร้างความกดดันให้กับเรานะเพราะว่าการที่เราแบบมีฐานะเติบโตมาเนี่ยมันมีข้อเปรียบเทียบไง วัยเด็กของเราเราอาจจะมีการตีความอะไรเงี้ยที่มันมีการเปรียบเทียบเปรียบเทียบกับคนอื่นเปรียบเทียบกับคนนั้นคนนี้เปรียบเทียบกับคณะญาตินะครับในเรื่องของแบบการทํางานบ้างการเรียนบ้างอาจจะสร้างความเครียดความอึดอัดให้กับเราได้นะครับมีไพ่แข็งแมนเกิดขึ้นนะหรือเกณฑ์ช่วงเนี้ยเราอาจจะมีเรื่องให้ต้องเปรียบเทียบกับคนรอบข้างนะครับดังนั้นพยายามพักใจนะครับอย่าตัวเองไปเปรียบเทียบเพราะตัวของคุณมีดีอยู่แล้วนะ อย่างแรกเลยคือคุณเป็นคนที่อ่อนโยนนะถ้าเทียบกับคนอื่นแล้วอ่ะคุณค่าภายในของคุณน่ะโดดเด่นคุณค่าภายในของคุณน่ะดีลึกๆจิตเดิมแท้ของคุณน่ะเป็นคนดีอ่นนี่เพียแค่ไปคว่ำท้ายให้เขาลึกๆจิตของคุณน่ะเป็นคนดีและใครหลายคนที่เลือกกองเนี่ยถ้าคุณทํางานกับตัวเองทํางานกับตัวเองก็คือทํางานกับจิตใต้สํานึกล้วงลึกเข้าไปนะครับว่าในจิตใต้สํานึกของเรามันมีอะไรอยู่มันบันทึกอะไรไว้พิมพ์เขียวที่เราอยู่ในหัวเราพิมพ์เขียวที่เรา ความคิดที่เราคิดความเชื่อที่เราเชื่อทัศนคติทุกอย่างที่อยู่ในตัวเรานะครับเราจะรู้จักตัวเองได้มากกว่าคนอื่นและเราจะยิ่งมีความอ่อนโยนนะครับยิ่งมีคุณค่าขอส่องตัวตนของคุณหน่อยสิที่เปิดเส้นทางความรักความฉลาดนะครับไม่เชี่ยนห้าดาบคุณเป็นต,ตัวของตัวเองสูงมากนะครับสิบดาบและห้พยิชาวกองเนี้ยคุณมีความฉลาดมีความรอบรู้นะครับแต่เป็นตัวของตัวเองสูงมากนะคุณ โตมาแล้วคุณจะไม่ยอมนะจะไม่ยอมคนนะครับเออจะไม่ยอมให้ตัวเองเจ็บปวดต่อไปจะไม่ยอมไม่ใครเอารัดเอาเปรียบนะครับจะไม่ยอมแบบต้องใช้ชีวิตแบบร่มจมหรือใช้ชีวิตแบบยากจนอย่างเงี้ยเพราะมันมีไพ่าห้าเหรียญขึ้นมาด้วยนะก็เลยเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะแอคทีฟนะทีฟตัวเองไปข้างหน้านะครับชาวกองนี้เป็นกองที่แบบคุณไม่ยอมคนนะเป็นตัวของตัวเองสูงมากนะครับบางคนอาจาจะมองว่าคุณอวดดีแต่มีดีให้อวดนะ เพราะว่าฉลาดนะครับชาวกองนี้มีเมจิเชียนกับออไอพีลักษณะของคุณผู้ฉลาดในการใช้ความคิดเรียนรู้อะไรก็เรียนรู้เร็วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางโลกนะหรือว่าเรื่องทางธรรมมีสเสน่ห์มีคารมรู้จักพูดไอ,อตรงความรู้จักพูดนี่แหละมันก็ทาให้คนเนี่ยรักคุณชอบคุณกับหลายคนติดคุณงอมแงมเ,เลย และความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยก็ถือเป็นสเสน่ห์เหมือนกันนะที่เป,เปิดเป็นการเปิดเส้นทางความรักแต่ชาวกองนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีใครมาชอบทุนแล้วคนคนนั้นเขาเกิดมีแฟนอยู่แล้วมีเจ้าของแล้วนะแต่งงานแล้วก็ไม่ต้องตกใจนะเพราะว่าเรามีไพ่ไอพีขึ้นนะแสดงว่าสเสน่ห์ของคุณเนี่ยทำงานได้ดีมันก็เลยนึงอยู่ทั้งคนดีคนไม่ดีเข้ามาคนดีๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแบบเปรียบเทียบเป็นสัตว์กินพืชน้องพวกนี้ก็จะขี้ตกใจใช่ไหมจะเออจะไม่กล้าเข้า เข้าหากันก่อนจะไม่กล้าผูกสัมพันธ์กันก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออก็พวกนี้ก็จะจะเลยจะแบบไม่ค่อยกล้าเข้ามาเท่าไหร่เราเลยอาจจะมองเห็นพวกเขาไม่ชัดแต่จริงพวกเขาก็ชอบเรานะครับส่วนคนที่แบบเป็นเสือๆอ,อย่างเงี้ยคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วเนี่ยพวกนี้มันก็ก,กล้าล่าเหยื่อใช่ไหมเออมันก็จะพุ่งมาหาเราดังนั้นถ้าเกิดมีคนประเภทนี้เข้ามาในชีวิตเราก็ไม่ต้องตกใจนะมันเป็นเรื่องปกติมันเป็นตัวที่แสดงให้เห็นว่า ไม่ใช่ว่าเราดวงสวยไปเจอคนพวกนี้แต่เป็นเพราะว่าเรามีเสน่ห์คนพวกนี้จึงได้เข้ามาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับชาวกองนี้เสน่ห์ของคุณจะทําอะไรคนที่เข้ามาชอบคุณในช่วงนี้อ,อจะมีการเข้ามาพูดเข้ามาคุยเนาะเ,ออเข้ามาหลงไหลแต่คุณอาจจะยังไม่ค่อยชอบเขาในช่วงแรกนะครับช่วงแรกอาจจะยังไม่ค่อยถูกกันอาจจะยังไม่ค่อยแบบยังไม่ค่อยอินกับตัวเขาเท่าไหร่ แต่พอคุยไปแล้วม,มันมีการตัดสินใจมากขึ้นมันมีการตัดสินใจมันมีการอยู่ด้วยกันมากขึ้นแล้วมันจะมีการตัดสินใจนะครับว่าคนนี้ก็ดีนะคุยไปคุยมาก็รู้สึกว่าเขาก็เขาก็ฉลาดดีอย่างเงี้ยเราก็มีความเข้ากันได้นะครับแต่ก็เป็นไพเ่เรียกว่าเดวิลนะเป็นความหลงไหลเพราะฉะชาวกองนี้จะมีคนเข้ามาหลงไหลคุณนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปรปกลิ่นเสียงสัมผัสนั้นคือเรื่องของคุณค่าภายนอกแต่คุณค่าภายนอกก็ไม่ได้แปลว่ามันไม่ดี มันก็ดีนะครับการที่เรามีคุณค่าภายนอกมันก็ดึงดูดคนนะครับการที่เราจะดึงดูดความรักมันก็ต้องมีการประทับใจก่อนเห็นหน้าแล้วก็ต้องรู้สึกชอบก่อนใช่ไหมเออถ้าเห็นหน้าปุ๊บไม่ชอบมันก็ไม่เกิดความรักใช่ไหมเนี่ยนี่ก็เป็นลักษณะของเราเราเราเองอาจจะต้องมีการใช้เวลาเนาะมีการปรึกษาการมีการพูดคุยกันนะครับพนคนนั้นก็จะหลงไหลเรามากขึ้นอ,อันนี้เองนะครับเป็นตัวตนนะของชาวกองที่หนึ่ง คืออาจจะมีความเครียดอยู่นะตั้งแต่วัยเด็กของเรามาแล้วอาจจะมีการเปรียบเทียบแต่ตัวคุณเนี่ยก็เป็นคนฉลาดคุณไม่จะเปต้้งตัวเองไปเปรียบเทียบใครเพราะว่าคนเรามันเปรียบเทียบกันไม่ได้มันมันจะมีมุมมีด้านมีต่างๆที่มันแบบที่มันค่าคุ้มกันอยู่ในนั้นน่ะแล้วมันประกอบเป็นตัวคุณนั่นคือสิ่งที่งดงามที่สุดแล้วนะครับมีความฉลาดพี่แค่มั่นใจว่าชาวกองนี้ฉลาดเรียนอะไรก็รู้และบางคนเนี่ยจับงานมากกว่าหนึ่งงาน ประมาณว่าเรียนอีกอย่างทํางานอีกอย่างแบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือลักษณะตัวตนของคุณหางที่เปิดเส้นทางความรักแล้วเปิดเส้นทางได้แน่ๆเพราะจะมีคนเข้ามานะครับเข้ามารักเข้ามาชอบแต่ช่วงแรกๆเขาอาจจะยังแบบไม่ค่อยกล้านะเรื่องเราอาจจะยังไม่ได้ถูกใจเขาเต็มที่แต่พอเวลาคุยไปแล้วเนี่ยมันจะมีการตัดสินใจมันจะมีการอยู่ด้วยกันมากขึ้นจะมีการคุยเป็นมากขึ้นแล้วก็จะมีการหลงสเสน่ห์กันนะครับเคมีก็ตรงกัน ขอบท้วนนะครับสำหรับชาวกองที่1น,นะครับเจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนนะสวัสดีด้วยครับสวัสดีชาวกองที่2นะครับกองที่2กับทอปิกที่ว่าตัวตนของคุณที่เปิดเส้นทางความรักคือเรามาดูกันนะครับตัวตนก็คือด้านดีๆของฟุนนะครับที่มันจะนําพาหรือว่าดึงดูดความรักเข้ามาก็ได้นะ ไฟเทมเพลเลอร์ก็ไฟพีซนะครับเป็นความสงบสุขนะชาวกองเนี้ยคณมักมีความสงบสุขตรงนี้เป็น2องตานะครับเรามีการปิดกัน้นมีการบล็อกโลกภายนอกนะเราจะไม่ยอมให้โลกภายนอกความวุ่นวายความร้อนระอุเข้ามาอยู่ในพื้นที่ภายในนะครับเป็นคนที่ขอมีพื้นที่เล็กๆนะให้เรามีความสงบสุขบางทีเราก็เล่นอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเออบางคนอาจจะชอบอะไรเล่นเป็นเด็กสะสมของเล่นของเล่นในวัยเด็กอย่างเงี้ยเราก็จะมีความชอบมองแล้วมันเพลินดีนะครับเราก็ชอบมีมุมเล็กๆเหล่านี้ อันนี้คือตัวตนของเรานะครับเป็น,นด้านดีของเราด้วย energy แบบนี้แต่คุณคุณไม่ค่อยให้คนอื่นมาสัมผัส energy ด้านในของคุณแบบนี้นะไม่ค่อยให้ใครเห็นหรอกเชื่อไหมเรามาดูกันสินะครับว่าตัวตนของคุณนะครับคุณเป็นใครนะครับเป็นยังไงบ้างแปดถ้วยนะครับเด็กถือไม้อัศวินถ้วย แล้วก็ก้าวเหลียนนะครับลักษณะของชาวกองเนี้ยดูแล้วมีความเป็นนักเดินทางนะครับแล้วก็เป็นคนที่เข้าใจพูดนะคือเข้าใจพูดเพราะว่าเรามองเห็นเอ่อคนอื่นผ่านสายตาของความเป็นเด็กของความบริสุทธิ์อะ่ะเพราะว่าในในตัวตนภายในของเรามัาาามน,น,น,นออม,มีสายตาของความบริสุทธิ์อยู่ในนั้นนึกออกไหมเออมันมีสายตาความบริสุทธิ์อยู่ในนั้นลักษณะของชาวกองเนี้ยก็เลยมีคนเรียกว่า มีคารลมรู้จักพูดเวลาพูดแล้วจะกระตุน้นวัยเด็กของคนอื่นออกมาได้ง่ายนะครับเป็นคนที่นักคิดนักค้นหาเป็นช่างคิดเป็นคนช่างคิดช่างค้นหามักค้นหาสมมติฐานอะไรใหม่ๆเข้ามาเสมอๆชอบศึกษาแล้วก็ตื่นเต้นนะครับในการเรียนรู้เรื่องใหม่ๆบางทีชาวกรองนี่อาจจะมีการชอบการเดินสายเดินทางนะครับไปคุยกับใครคนนี้แม้ว่าลึกๆแล้วตัวไพ่จะบอกว่าคุณเป็นคนอินโทรเวิร์ดเขาว่าอินโทรเวิร์ดในที่นี้ไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีเพื่อนไม่มีใครฉันอยู่คนเดียวในห้อง นั่งหัวชิดฝาผนางังอะไรางนี้ไม่ใช่นะแต่อินโทรในที่นี้ก็จะหมายความว่าคุณสบายใจเวลาพักผ่อนคุณอยากเติมพลังงานให้ตัวเองคุณอาจจะเลือกอยู่คนเดียวดูหนังฟังเพลงกิจกรรมที่คุณทําคนเดียวได้แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะแบบไปพบปะผู้คนออกไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆตามที่แรงใจของคุณได้หมายมันปั้นใจไว้ตามที่แรงใจตามที่ขาคุณอยากจะเดินไป คุณก็เดินได้เพราะชาวกองนี้มีความเป็นนักเดินทางนะครับมีเกณฑ์ได้เดินทางด้วยนะแล้วก็ชอบใช้ชีวิตสงบสงบคือเข้าปาร์ตี้ได้แต่เลือกที่จะสงบดีก,กว่าชาวกองนี้จะเลือกแบบนี้นะครับและส่วนใหญ่เวลาเดินทางเนี่ยผมจะเดินทางไปเพื่อหาคําตอบเพื่อหาความรู้เพื่อเรียนอะไรต่างๆประมาณนี้ถ้าคุณยืนยันว่าคุณไม่ได้เดินทางเลยก็อาจจะเป็นคนที่แบบชอบเซิร์ฟเน็ตคือชอบมองหนทาง,างต่างๆในอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ย มองเรื่องราวต่างๆในอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยนะท่องเว็บอะไรอย่างเงี้ยเออตัวตนของคุณที่เปิดเส้นทางความรักคือขอส่องตัวตนของคุณหน่อยสิที่เปิดเส้นทางความรักเนะนีา่ยชาเหรียญน,นะครับสิบถ้วยห้าไม้กองนี้ดูกล้าชนเนาะมีบาลานซ์ชีวิตนะครับนี่คือไพ่ justice นะครับชาวกองนี้เป็นคนยุติธรรมนะครับมีบาลานซ์ชีวิต ระหว่างชีวิตสังคมนะครับกับตัวของตัวเองนะคนที่มีเซลล์เอสติมดีเขาจะรู้จักบาลานซ์ชีวิตเขาจะรู้จักว่าตัวของเราอะอยู่แค่ไหนและสบายใจแต่ในขณะเดียวกันแต่เขาต้องทําเพื่อง,งานเขาต้องติดต่อเจ้านายเขาก็จะไม่มองว่าเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องเฟกเพราะว่าเขาก็รู้เป็นอย่างดีว่าก็เนี่ยก็เขาเป็นลูกค้าเขาเป็นเจ้านายเขาให้เงินเรามันมีความเกี่ยวข้องมาเป็นหน้าที่การงานเราก็ต้องสวมหัวโขนของความเป็นลูกน้องนึกออกไหม ราะว่าโลกใบเนี้ยคือเวทีโรงใหญ่ที่เราต้องมาแสดงแสดงบทบาทตั้งแต่วัยเด็กก็ต้องแสดงบทบาทเป็นลูปก,ก็ต้องแสดงว่าตอนนั้นต้องร้องไห้เด็กก็ต้องร้องไห้ใช่ไหมโตมาหน่อยก็ต้องแสดงบทเป็นนักเรียนอย่างเงี้ยเนี่ยคนกองเนี้ยก็เลยจะรู้จักบทบาทซึ่งมันทําให้คุณเป็นตัวของตัวเอง ก็ดูเป็นคนนิ่งดูมีความนิ่งแต่ในขณะ,ะเดียวกันคุณยังมี energy ของความอบอุ่นอ่อนโยนที่คุณเคยมอบให้คนอื่นที่คุณมอบความรักความรักที่บริสุทธิ์ให้คนอื่นอันนี้คือด้านดีของคุณนะครับและการที่คุณเนี่ยปรับบาลานซ์ระหว่าง2ด้านระหว่างตัวของตัวเองกับมุมของคนอื่นได้โดยที่คุณไม่รู้สึกตะคดตะหวงใจเพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องทำก,ก็แค่ทํา ก็แ <G ül> ค่ทำมันก็คือหน้าที่นี่คือลักษณะและไม,ม่เซ็ตของคนที่มีเซเว่นสติมที่ดีอย่างคุณใช่ไหมบอกพี่เข้มมาว่านี่คือตัวคุณใช่ไหมและนี่แหละมันคือจุดดีนะบางคนบอกเฮ้ยพี่เข้มตัวตนของเราที่จะเปิดเส้นทางความรักม,มันก็ต้องเป็นหน้าสวยสิฟันสวยอะไรอย่างเงี้ยผมสวยก็ว่าไปเนาะอ,อันนี้คือคุณค่าภายในต่างหากใช่ไหมนี่คือคุณค่าภายในนะครับ ดังนั้นความอ่อนโยนของคุณรักษามันไว้ความเป็นตัวของตัวเองของคุณรักษามันไว้การเป็นคนที่แบบชอบเดินทางชอบค้นหาคําตอบตั้งสมมติฐานค้นหาคําตอบให้กับเรื่องที่อยากรู้เหมือนนักวิทยาศาสตร,ร์นะเหมือนเหือนเด็กที่แบบมีความใคร่รู้มีความอยากรู้อยากเห็นนะมีคารม,มเวลาคุยกับคนอื่นแต่เวลาอยู่กับคนเดียวก็มีความสงบสุขไอ้ของพวกนี้มันเป็นมันเป็นสเสน่ห์ได้หมดเลยนะ เขเวลาที่ใครคุยกับคุณนะถ้าเป็นคนที่แบบเ,ออเขาเข้าใจในสิ่งที่คุณเป็นคุณเนีเขาก็จะชอบคุณนะมีความบาลานซ์นะครับเป็นคนที่ปรับบาลานซ์ชีพได้ดีเลยอ๋อแล้วก็เป็นคนรักความยุติธรรมด้วยนะครับแฟรติสรักความยุติธรรมไอไ้เนียเซฟจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวกองนี้อีกครับราชินีป้วยนะครับเลเวอร์เดอะเวิลด์นะครับแล้วก็เจ็ดดาบ ชาวกองนี้คุณเป็นคนที่น่าค้นหานะบางทีเดินทางไปไหนมาไหนไปทําอะไรเนี่ยไม่ค่อยบอกคนอื่นหรอกคนอื่นก็จะชอบคุณตรงนี้เนี่ยคือเป็นคนที่แบบว่าไม่ไม่ไม่แพร่เยอะไม่พูดเยอะแต่รู้ว่าคุณทําคุณพูดผ่านแอคชั่นของคุณะเออมันก็เลยมีพลังนะครับส่วนคำพูดก็ไม่ใช่แปลว่าคุณไม่พูดเลยคุณก็พูดในเรื่องแบบเรื่องอื่นๆแต่ว่าไอ้เรื่องแอคชั่นของคุณเนี่ยคุณก็จะพูดพูดด้วยความมั่นใจอ่ะ พูดด้วยความมั่นใจว่าเอ้ยเราทํางานนี้งานอดิเรกนี้เรามีสิ่งนี้ที่เคยทําอะไรอย่างเงี้ยมีความภาคภูมิใจในตัวเองมีเซฟติมที่ดีไอ้พวกนี้คือด้านดีของคุณนะแล้วคุณก็ดูเป็นคนลึกลับด้วยคราว่าลึกลับในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าคุณไปแอบซ่อนหมกเม็ดทาอะไรไม่ดีเอาไว้แต่มันหมายถึงว่าคุณคุณดูมีความเก่งมากกว่าที่เขาคิดถึงนะมีเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองดีเรื่องที่สามเรื่องที่สี่ก็ดีคุณมีโลกส่วนตัวมีชีวิตส่วนตัว ไม่ได้แปลว่าหายไปแล้วติดต่อไม่ได้แต่คุณคุณก็มีการบอกเขานะหรือว่าเวลาหายไปเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเออคุณทํางานทํางานอดีตเลข,ของคุณอยู่นะครับสิ่งเหล่านี้มันดึงดูดความรักเร็วๆนี้จึงจะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณนะแต่จะเริ่มจากการค่อยๆค,คุยกันก่อนหลังไม่ก่อนอ่าแล้วค่อยๆเริ่มขยับเข้ามาเริ่มค่อยๆเริ่มเปิดตัวแต่ตอนเริ่มต้นเนี่ยจะมีการคุยกันแบบหลังไม่ค่อนข้างเยอะอยู่โอเคเจอกันท้ายคลิปสวัสดีด้วยครับ โอเคสวัสดีเพื่อนชาวกองที่3นะครับกองที่3ของเรากับท่าปิกที่ว่าตัวตนของคุณที่เปิดเส้นทางความรักคือเรามาดูกันนะครับกองที่เพื่อนเลือกนะเป็นกองวิชอปนะและะ้วก็ภพยของเพื่อนก็คือพิเศษรับครับนะครับเดี๋ยวคอสตูมดีไซเนอร์ชาวกองนี้เนี่ยคงจะเป็นคนที่แบบว่าชอบนะชอบงานอะไรที่ทํางานและมีความสูขมีแพช s i o กับการทํางานนะครับเหมือนผู้หญิงคนนี้ที่เต้นรากับงานนะกับ กับผ้าเออกับผ้ากับกับชุดเสื้อผ้าของตัวเองที่ตัวเองได้แบบได้ทําได้ลังสัต์มันออกมาด้วยฝีมือของตัวเองอันนี้คือด้านดีของเรานะการที่เรามีแพชชั่นกับอะไรก็ตามนะครับมันจะทําให้คนอื่นมีแพชชั่นกับเราตามมาโดยอัตโนมัติเรามาส่องตัวตนของคุณกันก่อนนะตัวตนของคุณพลักง,งานของคุณนะครับเป็นใครมีอะไรยังไงบ้างนะโอ้ยมีสามดาบราชาไม้ าถ้วยแล้วก็ศวินดาลักษณะของชาวกองเนี้ยก็คือเอ่อเป็นคนฉลาดนะเป็นคนฉลาดแต่ว่าคือเรียนรู้อะไรก็เร็วเรียนรู้อะไรก็เก่งเรียนรู้อะไรก็เข้าหัวนะครับแล้วก็มีจังหวะได้เรียนเรียนนั่นเรียนนี่นะครับเหมือนเหมือนโอกาสมาซัพพอร์ต เราอะถ้าเราจะไปเรื่องการการศึกษาการเรียนอย่างเงี้ยนะครับโอกาสมันจะซัพพอร์ตเราถ้าใครยืนยันว่าฉันไม่มีโอกาสจะซัพพอร์ตนะครับมันจะมีเรื่องอื่นมันจะมีเรื่องอื่นที่อยู่ในจิตใจของคุณนะที่คุณรู้สึกว่าฉันต้องการมีชีวิตที่ดีกว่าฉนันก็เลยอาจจะไปอัปเกรดตัวเองบางคนอาจจะชอบอ่านหนังสือบางคนอาจจะฟังพอดแคสต์เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ใช่ไหมและแน่นอนว่าในสื่อใน YouTube อะไรพวกนี้มันก็จะมีพอดแคสต์มีอะไรต่างๆมีการติวการสอน แลวที่สําคัญคือฟรีด้วยนะหลายช่องนี่คือเขาแบบเขาทุ่มให้แบบเต็มที่มากนะชาวกองนี้จึงมีความฉลาดมีความรู้เยอะคือเรียนรู้อะไรก็หัวเร็วหัวดีอะ่ะแต่ว่าต้องระวังนิดนึงเพราะว่าตัวคุณเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างเซนซิทีฟจะเป็นคนที่ค่อนข้างหวั่นไหวนะเสียความรู้สึกเสียใจกับอะไรได้ง่ายนะเออบางทีเห็นอะไรนิดนึง<笑><笑><笑>ก็รู้สึกเศร้านะรู้สึกเศร้าหมอง นะครับกลายเป็นว่าเราต้องมานั่งเศร้าเราต้องมานั่งเศร้านั่งนั่งเครียดนะครับให้ระวังเรื่องการใช้ชีวิตเพราะว่าการที่เราเนี่ยออกไปใช้ชีวิตใช่ไหมมันทําให้เรากลายเป็นกลายเป็นว่าเราไปเจอเรื่องราวภายนอกอ่ะแล้วเรารู้สึกรู้สึกทุกข์กได้ง่าย คือเราแอบสอบความทุกข์ได้ง่ายความเศร้าได้ง่ายนะครับรเวลาไปฟังเรื่องราวของคนอื่นหรือแม้กระทั่งดูหนังอย่างเงี้ยเออเราจะอินแล้วก็ร้องไห้ได้ง่ายอ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะ๋อ,อข้อดีอีกอันหนึ่งคือเราเป็นคนขยันแข่งแข็งนะอัศวินถือดาบตัวตนของฟุณที่เปิดเส้นทางความรักคือนะคือใครคืออะไรคือยังไงนะครับแฮงแมนวันนี้แฮงแมนออกบ่อยจังทาวเวอร์ครับเอ็มเพสแล้วก็ราชาเหรียญ ช่วงต้นชีวิตเนี่ยถ้าชาวกองนี้จะรู้สึกว่าตัวเองเหมือนแบบเหมือนดั่งนิยายลูกเป็ดขี้เล่เราเคยขี้เล่มาก่อนอะไรเงี้ยแต่จริงแล้วคุณอาจจะเป็นหงก็ได้นะเพราะตอนต้นชีวิตเนี่ยคุณจะเจอ,อความเครียดมากคุณคุณไม่เข้าใจว่าเอ่อการทํางานของความคิดของไม้เส็ของคุณการทํางานของปมในใจของคุณการทํางานของแผ่ใจของคุณ หรือแม้กระทั่งนิสัยพื้นฐานของคุณเป็นคนขี้กังวลเป็นคนขี้เศร้าเออเก็บนั่นเก็บนี่มาเศร้าง่ายๆแล้วเป็นคนที่แบบว่าขี้เสียดายนะครับมันเลยทําให้การใช้ชีวิตตอนต้นชีวิตลําบากนะเพราะว่าฐานนิสัยของคุณมันแอบสอบความเศร้าได้ง่ายเป็นคนวัน่นไหวเป็นคนที่แบบเซนซิทีฟมากอะ่ะมันทําให้การใช้ชีวิตตอนต้นชีวิตเศร้าและบางครั้งเนี่ยตอนที่ชีวิตวัยเด็กของคุณน่ะคุณอาจจะเป็นคนขี้โมโหก็ได้นะ เพราะว่าเราไม่รู้จะจัดการกับความเศร้ายัางไงมันก็แทรกมากับความโมโหบางคนที่เป็นซึมเศร้าเนี่ยเขาโดยเฉพาะในวัยเด็กอะ่ะจะมีอาการแบบอุย่างอะ่ะโมโหเข้ามาด้วยเพราะเขาไม่รู้ว่าอะไรทำไมอยู่ดีๆมันเศร้าอารมณ์อะไรวมมพวกนี้มันคืออะไรมาจากไหนเองเนี่ยกเ็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะแล้วชาวกรองนี้โอเวอร์เซนซิทีฟด้วยไงแต่ข้อดีก็คือเวลาที่คุณเดินไปที่ไหนอะ่ะเจอคนเจออะไรอย่างเงี้ย คุณจะแอบสอบคุณจะเข้าใจคุณจะตรวจจับตรวจพบตรวจเจอความรู้สึกของพวกเขาได้ง่ายคุณจะตรวจจับความรู้สึกของคนรอบข้างได้ง่ายใครชอบไม่ชอบใครชักสีหน้าคุณจะดูออกตรวจจับภาษากายก็ได้เขาเป็นคนละเอียดอ่อนนื้ออารมณ์ความรู้สึกมากพอคุณตระหนักรู้ว่าตัวเองเป็นคนแบบนี้แล้วไม่ตัดสินตัวเองไม่ตัดสินคนอื่นรู้และเข้าใจมันอารมณ์คุณจะดีขึ้นคุณจะเป็นคนที่นิ่งขึ้นนะเนี่ยแล้วก็คุณจะดึงดูด ดึงดูดเงินเวลาหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับนี่ราชาเหรียญน,นะแล้วก็นี่เอ็มเพสเป็นคนที่สวยงามเป็นคนที่งดงามตอนต้นชีวิตอาจจะลําบากนิดนึงแต่ตอนโตอ่ะคุณจะเป็นคนที่งดงามเป็นคนที่เข้าใจผู้คนเข้าใจผู้หญิงเข้าใจผู้ชายถ้าเป็นผู้หญิงคุณจะหน้าตาสวยด้วยนะครับยิงโตอิ่งสวยถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยคุณจะหน้าหล่อหน้าหวานนะครับแล้วก็มีเฟมินินเอนเนอร์จีอยู่ในตัว แล้วก็คอสตูมดีไซเนอร์นะครับคนนี้ก็มีเฟมินินเอนเนอรีนะคือทำงานกับเนี่ยอยู่กับงานแล้วมีแพชชั่นกับงานนะครับเหมือนเต้นรำกับงานเป็นคนอ on ่อนหวานอ่อนโยนทุกคนชอบเอนเนอรีแบบนี้และนี่คือตัวตนของคนที่เปิดเส้นทางความรักให้คุณใครที่ยังไม่มีแฟนใครที่ยังไม่มีคู่ลองมองด้านดีของคุณลองมองด้นความมดงงมของคุณยอมรับมันแบบไร้เงื่อนไข ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์จะเป็นเรื่องภายในความดีความไม่ดีจริงๆพี่แค่ไม่อยากเรียกว่าความดีความไม่ดีนะมันเป็นการตัดสินนะครับขาวดําดีต่ําสูงต่ําชั่วเลวอะไรเงี้ยเพราะทุกอย่างมันมีด้านดีแค่เราหัดมุมแค่มันถูกต้องสิ่งที่เคยเกิดขึ้นกับเราสิ่งที่เคยเป็นเรานะครับมันดีหมดเลยนะครับแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับเราอีกนะชาวกองนี้เด็กถือดาบ ราชาถ่วยนี่ราชินีถ่วยราชาช่วยก็มาแล้วก็มีชารีออตนะครับเร็วนี้จะมีคนเข้ามานะจะมีการเข้ามาเข้ามาไปชิตใจเข้ามาพูดเข้ามาคุยเข้ามาหยอดเข้ามาทําความรู้จักเข้ามาเริ่มต้นความรักนะครับราชินีคู่กับราชาเออเป็นอะไรที่คู่กันแล้วก็คุณก็เจอคนที่แมทช์กันนะครับทำให้ชีวิตของคุณขับเคลื่อนไปข้างหน้าแต่จริงคุณไม่ต้องมีเขาคุณก็ขับเคลื่อนไปข้างหน้าอยู่แล้วนะแต่หมายความว่าถ้าเขาคนนั้นจะเข้ามา เขาก็จะไม่มาทวงชีวิตคุณลงเขาก็จะไม่ทําให้การเงินการงานความสุขของคุณต่ําลงแต่จะเป็นการพัฒนาชีวิตไปพร้อมๆกันเป็นคนที่เดินเคียงข้างกันไม่ใช่เขามาให้เราแบกหรือเขามาแบกเราก็ไม่ใช่นะครับเป็นการเดินด้วยความมั่นคงเป็นการเดินด้วยความรู้คุณค่าของตัวเองของกันและกันนะครับเป็นความรักที่ดีนะครับดังนั้นคุณจะเจอคนที่เหมาะกับตัวเองถ้าคุณเป็นผู้ชายและเลือกกองนี้คุณจะเจอผู้หญิงที่ค่อนข้างใจดี แต่ว่าจะ,จ,ะจุกจิกนิดนึงนะเขาจะเป็นคนเป็นห่วงเป็นใยอะไรอย่างเงี้ยบางทีโอเวอร์ปรเทคโอเวอร์แบบโอเวอร์ดูแลไปนิดนึงถ้าคุณเป็นผู้หญิงมาเลือกกองนี้คุณจะเจอผู้ชายที่แบบว่าเออขาเรียกว่าใจดีอ่ะใจดีใจเย็นเป็นคนนิ่งแล้วก็รักชอบเกลียดหรือโกรธเขาอาจจะไม่ค่อยแสดงออกทางสีหน้าแต่เขาก็เซนซิทีฟเหมือนกันเออ One วันไว้ต่ความรู้สึกเหมือนกัดนะครับ เขาจึงเข้าใจอารมณ์และความรู้สึกนะมี energy ของทาต้าเนี่ยสูงนะไม่ว่าจะเป็นเราหรือจะเป็นเขาที่จะเข้ามานะครับเนี่ยนี่ก็ครับนี่ก็ครับครับส่วนไพ่ที่เป็นดาบเนี่ยก็แสดงออกถึงอารมณ์ความรู้สึกที่มันแบบเออที่มันหวั่นไหวที่มันเสียสตเจอกันท้ายคลิปนะครับสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวทายคิดทุกท่านนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่ใต้กองของเรากันนะครับไพ่ใต้กองของเราอันนี้คือไพ่7ดาบนะเออบ่องบอกว่าเรากาลังสู้นะหลายคนกาลังสู้ชีวิตอยู่แล้วก็คุณก็ถูกดึงดูดให้เข้ามาเล่นคลิปนี้ใช่ไหมนะตัวตวองคุณมีด้านดีนะครับเอ,อ่อการเป็นคนไม่ยอมคนการเป็นอะไรเงี้ยมันก็จะอยู่ในตัวคุณนะครับแต่ละกองก็จะมีข้อดีแตกต่างกันไปเนาะรับไปแต่งงานที่ดีนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องรับไปเรามาคลีนพลังงานกัน โอเคนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากมายนะครับถ้าเพื่อนชอบคลิปแบบนี้นะครับเพื่อนสามารถสมัครสมาชิกไลค์แชร์เพื่อติดตามช่องของเราได้และถ้าเกิดว่าอยากเลี้ยงชาเลี้ยงกาแฟนะครับแล้วก็เลี้ยงอาหารนกกับพี่เข้มเนี่ยก็สามารถจะโดเน a t เข้ามาตามช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับเข้มทิ้งเลขบัญชีเอาไว้สําหรับการโด o n a t เนาะแล้วก็สําหรับการที่แบบว่ากดกดปุ่มซุปเปอร์แตงกดสมัครสมาชิกช่องนะก็สามารถซั p พ o r t channel ได้เช่นกัน การดูดวงหลังไม้นะครับถ้าเกิดมีปัญหาชีวิตเนี่ยปรึกษาพี่เข้มได้เช่นกันแ,แต่การปรึกษาชีวิตคุณอาจจะต้องบอกก่อนว่าคืออาจต้องถามมาเออในมุมพี่เข้มวิเคราะห์เ,เ,เรื่องนี้อะไรยังไงนะครับตามหลักจิตวิทยาหรือว่าจะเข้ามาคุยเข้ามาออขอไปลูกดวงนะรับคําทํานายนะก็ช่องทางเดียวกันนะครับพี่เข้มได้ทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างแล้วใช่ไหมอ่าโอเคนะครับเจอกันที่คิเป็นอื่นของช่องนะครับแล้วพบกันครับสวัสดีด้วยครับ